เลย
ชาร์จกินข้าวสัก2 ชั่วโมง จะได้อีกสักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าประมาณ40พี่
เฮ้ย
โอ้งั้นอยู่สมภาแล้ว
เฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าตู้ใหญ่ไง
ที่เนี่ยนะ
ไม่แต่พี่ต้องดูก่อนมันจะมีตู้ใหญ่กับตู้
ใน ห้างไม่ตู้เล็ก
สองไม่ใช่พี่มันจะตู้ใหญ่ๆเลย
ตู้ใหญ่เลยพี่
ก็
ตู้ใหญ่เลย2 ชั่วโมงนี้ได้มาเยอะ
quick ชาร์จด้วยเป็น quick charge ด้วย
ไปส่งผมได้ไหม
ใช่
ได้
โอเค
ไม่แต่ถ้าสมมุติ ทางโครงการหาเครื่องโทรมาเดี๋ยวส่งสไลด์ไปยกให้นะ
เฮ้ยเราต้องทำ
แต่ปิดเครื่องแล้วนะแต่ส่งรถเสร็จแล้วปิดเครื่องแล้วนะ
พี่บอมอ่ะ
เครื่อง
โอเคตอนนี้กำลัง on TNP CAR ครับพี่ผมมาบอกว่าเฮ้ยน้าแจ่มมาบุกอะไรตอนนี้ดึกๆวะ
อะไรอ่ะ
เพราะเขาถามว่ามาทำไมดึกๆดื่นๆปกติเนี่ย
อ้าวผมไม่ได้แล้ว
เวลานี้เวลาทำงาน
อันนี้ไลฟ์ใช่ป่ะ
ไม่ได้คือเรา
ใช่นี่อะไรเพิ่ง on เลย
โทรศัพท์มาไหมครับ
ไม่ใช่
ขอร้องช่วยกดแชร์ให้ลูกพี่ผมหน่อย
ได้เลย
เนี่ยนะ
เพราะว่าไหนๆก็ขาดทุนแล้วช่วยเขาหน่อย
อันนี้ไลฟ์ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ช่วยแชร์ให้หน่อยพี่
ไลฟ์สดเลยฮะ ไลฟ์สดขึ้นยังขึ้นยัง
ขึ้นเลยพี่เฮ้ย
อี
TNP พี่
ครับพี่ TNP CAR ครับ ขอร้องช่วยกดแชร์
ฮัลโหล
ไม่รู้เวลาเลย
ฮัลโหลโทรเข้าเบอร์อื่นโทรเข้าเบอร์อื่นใช่ไหม
พี่แชมป์ฟังเลย
ไม่ครับ
โทรเข้าเบอร์นี่65
ตอนนี้ครับ ผมก็งงเหมือนกันจะปิดร้าน นะแจ่ม AZC แชมป์300กะลาด มาถึงมาบุก TNP CAR ไม่รู้มาทำไมเวลานี้แม่งไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะ ปกติเขาส่งรถกันเนี่ยครับ9 โมงถึงอย่างมากสุดไม่เกิน6 โมงทุ่มหนึ่งนี่บอกมาถึงกูจะเอาเลยไม่รถก็ไม่ดู
เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะรอดูนะฮะ
ทำไมวะ
คนจะเข้ามาด่าประมาณ100 กว่าคน
<laughs> เฮ้ยมาถึงมาแล้วอ่ะนะแจ่มเฮ้ยแชมป์กดมาถึงปุ๊บกระโดดมา
โอ้ย
20 30ตกใจเลยเนี่ย
คนรักเป็นล้านเกลียดหลายล้าน
ใช่
สามคนรวมกันนะ
คนแม่งรอพี่
ขอไฟหน่อย
นะฮะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วเป็น FC นะแจ่มนะฮะ FC AZC นะแจ่มแล้วก็ FC TNP ก็ FC TNP นะฮะส่วน300ไม่มีใครดู
แล้ว300แชร์เนี่ย
300เดี๋ยวแป๊บนึงนะ300แชร์คนอาจจะล้นลงก็ได้
300แชร์ เอากำไรทำอะไรอยู่เนี่ยแชร์แล้วโอเค เฮ้ยโห200ด้วยว่ะเฮ้ย300กว่าเฮ้ยของแท้ว่ะไอ้บอมบอกทีมงานแล้วแชร์เลย
โอ้ยเดี๋ยวผมรีบกดแชร์บอกอ๋อมาเพราะผมมาเพราะผม
เฮ้ย FC 300แชมป์300เฮ้ยอะไรเว้ยอะไรขนาดนี้เฮ้ยมาถึง400เฮ้ยบ้ากว่านี้
ยังไม่แชร์ยังไม่แชร์เลยยังไม่แชร์
อ๋อ
โอ้โห
ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะเป็นแฟนคลับ AZC ไปกด Subscribe 300 กะลาดด้วยเพราะผมทำทุกครั้งที่เวลานะเขาไลฟ์สด
เฮ้ยนะ600เฮ้ยนะ ไปทำอะไรมาเนี่ย มาดูรถคืนทีนี้ขนาดนี้เลยเหรอ บ้าไปแล้ว
คนเขาก็อยากจะรู้
อะไรครับ
เขาบอกว่าน้าซื้ออะไร แล้วมีรถเหรอ ก็บอกไปซื้อที่ไหน มีรถจริงหรือเปล่า มีรถจริงหรือเปล่าก็มีก็เอาไง
ใช่
แล้วตอนแรกมีคนถามเฮ้ยราคานี้มีรถจริงเหรอ
อ่า
ต้องรอเปล่า
อ่า
แล้วตอนเย็นผมส่งวิดีโอไป
ตอนแรกนะบอก
รถสไลด์ลงมาส่งเลยปุ๊บรถมาแล้วมีที่นี่
วันนั้นอีกคลิปที่เขา test กันก็มีนะ
ใช่เหรอ
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวดูยางเลยคือ
คือตอนแรกผมบอกก่อนว่าน้าแจ่มคุยกับผมว่าตอนที่จะจองกับพี่ปอเนี่ย
ครับ
มีคนบอกผมว่าไอ้น้าแจ่มบอกว่าเฮ้ยไปจองรถกับปอเหรอไม่มีรถจริงหรอก
พี่จำใหม่พี่จำไหมโอเค
นี่ของพี่ใช่ป่ะ
พี่จำถือหน่อย
อ่ะมีรถจริงเหรอแล้วมีรถจริงๆไหมไปเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องคืนจองผมบอกว่า
เฮ้ยโอ้ยเบาดิ
ไม่ผมพูดเลย
ไลฟ์เฮ้ยไลฟ์สดเฮ้ยเบา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมบอกว่าไม่เป็นไรคือ ลองดู
อืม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 
ว่าดีไม่ดี
อืม
อย่างนะทำ วัน
อืม
30 วันเป็น 300 เคส
ขอแป๊บนึงข้างหลังเนี่ย
ใช่
มันอาจจะมีหลุดบ้าง 1% 2% 3% รับได้แต่ overall 90% มันโอเค
อืม มันเหมือนกันแหละคือเวลาผมฟังเรื่องพวกนี้ผมเฉยๆนะเพราะผมก็เป็นคนค้าขายเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ทำของเหมือนกันเนี้ยอะไรที่มันที่ในวงการมันมีคนทำเยอะๆครับมันก็จะมีคำพูดอะไรแบบนี้ซึ่งผมฟังหูไว้หู
ครับ
โดนดินทาอย่างงี้บ้างไหม
อ่า
มีจริงเหรอนะแจ่มของเก๊เปล่า
มันเหมือนกันเหมือนกัน
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วพี่
ไอ้น้าแม่งไปแล้วมันไม่นั่นนะเว้ยให้มึงไงอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยก็คือช้อยง่ายๆผมไป
ครับ
test รถผมชอบใช่ป่ะผมไปงาน test ผม happy
ครับ
งานจัดโอเคมีรถให้ผมได้ลองแบบอย่าใช้คำว่าลองเลยไอ้ยี่กูใช้คำว่าถลุงดีกว่า
ขยี้
กระทืบ
ครับ
มีรถให้ผมได้ถลุงในที่ว่าเฮ้ยโอเคกูลองแล้วกู happy
ครับ
happy เสร็จถามราคาคือผมไม่ง่ายเท่าไหร่
ครับ
เปิดราคามารับได้จบมีรถไหมมีเดี๋ยวผมไปเอาเลย
ครับ
ผมคุยแค่นี้ผมคุยกับปอคือไม่เคยเห็นหน้ากันนะผมไม่เคยรู้จักรู้จักผ่านเพื่อนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าแค่เนี้ย
ครับ
มีรถไหมมีรถเดี๋ยวผมไปเอาเลยปอก็แค่ตอบว่ามีพี่ แล้วก็พี่ไปก็เดี๋ยวไปที่โชว์รูมเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าโอเคพี่ happy พี่รับรถเลย
ครับ
ก็คุยผมคุยเสร็จ2วันมั้งก็นัดวันนี้เผื่อว่าติดวันหยุด
ครับ
ว่าติดวันหยุด2วันก็คือปุ๊บ วันจันทร์รับเลยนะ วันอังคารได้ไหม
ครับ
ผมบอกไม่เอาอ่ะผมจะเอาวันนี้กูนอนไม่หลับมา2วันแล้วกูจะเอาวันเนี้ย
ครับ
งั้นวันเนี้ยเดี๋ยวขอล้างรถนิดนึง
ครับ
นี่รถมาเยอะ
ครับ
ไลน์มา
โชว์ไงโชว์สเกล
โชว์ มีรถไหมพี่นี่
เอ้ย
คุยอ่ะคุยคนเนี้ยตั้งแต่ในไอจีแล้วผมเคยเห็นในไอจี
พี่
ไอ้นี่แม่งใครวะ
แต่เขาบอกผมว่าเขามีน้าเป็นไอดอลไงเรื่องคุยอ่ะ
ไม่ใช่มั้ง
<laughs> หยอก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 
ไม่แต่น้าพูดอย่างนี้น้าถามผมบ้างไหม
เออ
ว่าผม happy หรือเปล่า
นะครับ
ซื้อรถคันหนึ่งนะ หลังจากน้าบอกซื้อคนโทรหาผมแม่งประมาณ10 คนกูเฮียมึงโทษเลยกูนั่งหนาวะเทสลามีไหมบอกกูมี
ครับ
พอประมาณเปล่ากูบอกเออแต่พอประมาณไม่ได้มีคนจองแล้วใครวะ
ครับ ครับ
น้าแจ่มน้าแจ่มอะ
ครับ
แจ่มไหนนี่กูเอาเลยมึงมีไหมกู
โดนแย่งจะโดนแย่งจะโดนแย่ง
ครับ
บอกซื้อเลย
จะเอาบ้าง
ครับ
ติดไปไปมามานี่ครับพาไปหาคนนี้
ครับ
แล้วน้าแจ่มแม่งก็โทรหากูกูจะเอาเลยบอกน้าพูดนี่ไม่เอากูจะเอาคืนนี้
เอาคืนนี้
เสร็จปุ๊บทำไมรู้ไหม
เพราะว่ามันไม่มี
คือจริงๆผมซื้อรถสไตล์นี้ คือเหมือนลูกค้าเราเข้าใจลูกค้า
ไม่
ครับ
ไปที่ร้านก็อย่างเงี้ย ถ้ามีของเลยเขาซื้อบางคนอ่ะเขาจะซื้ออ่ะ
ไม่แต่นี่คือไปบังคับกูบอกไอ้กูศุลกากรกูจะเอาวันนี้แม่งปิดราชการไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
เข้าใจได้เข้าใจได้
ครับ
เข้าใจได้เข้าใจได้
ผมถามหน่อยดีกว่าถามแทนคนที่ดูอยู่ผมว่ามีแฟนคลับทั้ง
ว่า
TNP ทั้งผมทั้งน้าแจ่ม
อ่า
ทำไมน้าแจ่มทำรถที่เป็นรถมีเครื่องยนต์เชื้อเพลิงน้ำมันอยู่ดีๆมารถไฟฟ้าทำไม
ไม่จริงเราเล็งไว้ตั้งสักพักแล้ว
ครับ
คือเราก็ดูคลิปดูอะไรดูอย่างเงี้ยเฮ้ยเราเล็งไอ้รถประเภทนี้ว่าเฮ้ยมันแรงดีอันดับแรกเลยคือมันแรง
เอ้ยนะโทษนิดนึงเราถอยนิดนึงไฟแม่งไม่หล่อโอเคฮะโอเคหล่อแล้ว
คือเราแบบว่า
ไฟได้ไหม
เราแบบ มันแรงอ่ะส่วนไอ้อย่างอื่นเนี่ยไม่ได้สนใจเลยเราจะเฮ้ยมันแรงมันว้าขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วโลกอนาคตอ่ะยังไงมันก็ต้องมีแต่รถอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนที่คืออยู่นิ่งไม่ได้อ่ะมันต้องขยับ ไปเรื่อย
บอกว่านะเป็นผู้นำเทรน
เราก็ไม่ได้ไม่อยากจะเอ่ยขนาดนั้นหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราต้องขยับขึ้นเรื่อยๆอย่าอยู่
ครับ
คือ
กับที่
โลกนี้อะไรเกิดขึ้นกูต้องลอง
ใช่ มันต้องลองมันต้องใช้ว่ามันโอเคไหม เราก็เลยต้องอย่างเงี้ยเสียตังค์
ไม่แล้วทำไมไม่ซื้อรุ่นธรรมดานะ Sport Plus
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดินี่มันมีคำนี้อยู่ performance ต้องอย่างนี้แรงที่สุดในโมเดลนี้ แรงที่สุดแต่งมาแล้วด้วยมีเบรกมีล้อ
มันมีคนโทรมาถามผมเพราะเรื่องอะไรเฮ้ยมีตูดเป็ดไหมวะ คนนะ
เป็ด
มันเพราะอะไรวะนะ
ไม่รู้ดิ
ไปพูดอะไรเขาบอกว่าเฮ้ยมี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่าให้ผมฟังหน่อยดิ
คือคนที่ไม่เข้าใจรถรุ่นนี้มันมีเยอะครับโมเดล3มันมีหลายโมเดลมันคือในโมเดล3มันมีหลายรุ่นย่อยซึ่งตัวผมเองเนี่ยจริงๆก็ยังงงอยู่เลยว่าระหว่างโมเดล3ธรรมดา
ครับ
long range ใช่ไหม
ครับ
กับ performance หน้าตามันเป็นเขาบอกมีตัดดูไม่ออก คือดูคนที่ไม่ได้คลุกคลีอยู่มันทุกวันมันดูไม่ออกจริง
เพราะว่ามันใหม่มากๆด้วย
มันใหม่มากว่าแยก รุ่นย่อยเนี่ยมันดูที่อะไร
ครับ
คนก็ถามผมมันที่ผมก็บอกว่าเอ้ยแล้วออกรถที่ใครเฮ้ยออกรถที่ปอ TNP เขาก็คงโทรมาถามมาแหละหาความรู้กันหาความรู้ว่า
โอ้โหนะเล่นผมเพียเลยอ่ะโทรมา 10 คนนะครับน้าแจ่มมาซื้อรถคันนึงเกิดมากูเพิ่งเคยเจอแชมป์
จริงๆ
ครับ
โทรมาอะไรยุ่งอะไรกับกูนะกว่าเทสลามีไหมเทสลามีไหม
หนึ่งนะมีผมด้วย
<laughs> ไม่นี่โทรมาบังคับเลยรู้ป่ะพี่ห้ามใครมาติดฟิล์มนะต้องบาฟุ้งเท่านั้น
ครับน้ามีแฟนคลับน้าว่าใกล้วันเกิดน้าแล้วอวยพรให้หน่อยครับใกล้วันเกิดเขา
เนี่ย ครับผม ใครวะ ฮะ
ไม่รู้เขาบอกอวยพรวันเกิดให้เขาหน่อย
ใกล้วันเกิดแล้วอวยพรให้หน่อยครับ
ขนาดนี้เหรอ
ครับ อวยพรหน่อยเร็ว
Happy birthday to มันใช่เรื่องกูไหมเนี่ยใช่เรื่องกูไหมเนี่ย
เอา FC ไง FC นะแจ่ม
มันใช่ไหมเนี่ยฮะ
นะฮะ
นะครับ
ก็ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้มารับรถเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
เอาง่ายๆอ่ะ
happy ไหม
มาซื้อกันเยอะๆจริงๆก็ได้ขี่ด้วยกันขี่เป็นแก๊งหน่อยแก๊งรถไฟฟ้าผมว่าแม่งมันเว้ยมาเยอะเชื่อ
ครับ
น้าถามเลยดิวันนั้นที่ลองครั้งแรกอ่ะแบบครั้งแรกรถไฟฟ้าเนี่ยรู้สึกไงอ่ะ
ผมดิ ต้องเสียตังค์ไงความรู้สึกแรกเสียเงินแน่นอนแค่นั้นแหละ
ไม่ตอนนั้นขับ A45 นะเบนซ์อ่ะ
คือเครื่องยนต์สันดาปมันก็อย่างหนึ่งแต่นี่มันไป
นั่นก็โคตรแรงนะ
feel เดียวอ่ะมันไป feel เดียวคือมันขึ้นคือผมขับอย่างเงี้ยง่ายๆก่อน ผมขับรถแข่งด้วยผมขับรถ drag รถที่เป็นเกียร์กระปุกเนี่ยแรงแต่ผมเล่นรุ่นก็คือ Civic FCFK
ครับ
รถเกียร์เนี่ยนะครับระดับ 500-600 ม้าวิ่งเวลาก็อยู่เท่านี้
ครับ
กับรถอีกคันหนึ่งเนี่ยม้าต่างกันครึ่งหนึ่งแต่เป็นรถเกียร์ออโต้ CVT ซึ่งเป็นเกียร์เดียว เวลาแม่งวิ่งเท่ากัน ไอเนี่ยมันเหมือนอย่างนั้น คือรถแม่งไม่ต้องจูนเกียร์คือรถมันไปเกียร์เดียวอัตราเร่งคงที่อ่ะ คิดดูว่ามันเป็นยังไงไม่มีแบบตืดตืดตืดมันไม่มี
มันดันขึ้นไม่มีตก
มันอัตราเร่งคงที่อ่ะจนนู่นอ่ะ200อ่ะเราคิดดูแล้วกันดึงออกตัวเท่านี้ไปจนถึง200อ่ะ
อ่า
แม่งไม่ธรรมดาเว้ย ต้องลองอ่ะมันไม่ลองมันไม่ได้เพราะนั้นต้องมาซื้อ
โอเคโม
แล้วจะรู้
ไหมโมไหม
ไม่เหลือ
ต้องมีนะ
มีอะไรมั่ง ถามนะเป็นแบบแนวทางก่อนเลยเลย
เอาก็พันแบบรถนี่ไงรถกระป๋องอะ
อ๋อ
รถรางเอาต่อมอเตอร์มาพันใหม่
โอเค โอเค
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิเอาสวยตอนเนี้ยที่เริ่มคือล้อโหลดเบรกชุดแต่ง ผมเล็งไว้แค่นี้ก่อน ส่วนเรื่องความแรงเนี่ยมันมีอัปเดตซอฟต์แวร์เรื่อยๆนะเหมือน iPhone อ่ะ
ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ
เขาก็ไม่เสียตังค์นี่
อ่า
เดี๋ยวปุ๊บก็เด้งขึ้นมาเหมือน iPhone ที่เราอัพ iOS อ่ะปึ้งเด้งกดปุ๊บรถแม่งก็อัปเกรดอีกอัปเกรดอีกอัปเกรดอีกโดยที่ไม่ได้ต้องเอารถไปเข้าศูนย์
ครับ
แสดงว่าก่อนซื้อทำการบ้านมาแล้ว
นิดหนึ่ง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 ก็มีรุ่นพี่ในวงการเนี่ยเขาออกมาแต่งแล้วคันหนึ่ง
อ่า
เราก็ลองแอบข้อมูลหาข้อมูลเอา
เห็นเขาแต่งก็อยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เลยคือจริงๆคุยกันไว้
อ่า
ว่าเราจะเอารถรุ่นนี้มาแต่งเล่นกัน
อ่า
แต่ก็ชิงออกตัวไปก่อนประมาณ3 อาทิตย์
อย่างนี้เรามาทีหลังดังกว่าหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยนี่เดี๋ยวต้องดู
สู้เขาไหวหรือเปล่านะฮะนี่
สบายสบาย
ถามเลยเนี่ย
แต่เมื่อกี้เขาถามแล้วนะว่าล้อสเปคอะไรใช่ป่ะ 5 รู
พวกกัน ใช่
114 ด้วย
โอ้โหล้อ5 รู 104 บอกเลยนะครับ
ห นมกรุบ
คือคนน่ะมีตังค์เยอะแยะบางคนเนี่ยแต่งรถกับผมเนี่ยรถซื้อคันละล้านแต่ง2 ล้านรถซื้อคันละ2 ล้านแต่งไปอีก2 ล้าน มีของเล่นมีให้คุณเล่นไหนแล้ว
อ่า
ครับ
สำหรับต้องบอกว่าใครที่กำลังติดกับโลกเก่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนตัวเองใหม่ให้มาทันโลกใหม่มาครับมาแต่งกันนะจ่ำ ACZ
ถึงบ้านจะมีแลมโบนะ
อ่า
มันควรมีไอ้รถอย่างเงี้ยอีกหนึ่งคันจริงๆมันอ้าว
เนี่ยคุยเขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ซื้อ ไม่รู้เรื่องจริง
นี่มันอัปเดตทั้งหมดผ่านมือถืออย่างเดียว
เหมือนซื้อโทรศัพท์ซื้อ iPhone ซื้อรถบังคับคุณยังซื้อได้อะ ซื้อไปเถอะ
นะแต่ผมขอได้อย่างหนึ่งได้ปะ
จริง
แบบพูดตรงๆเลยนะถ้าทำไลฟ์มาไม่เคยเจอขึ้นทีเดียว 1,400 เนี่ยเชื่อว่าวันนี้แฟนคลับนาต้องเยอะ
ใช่ครับคนเกลียดผมเยอะครับผม
เอางี้
ครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับนะแจม
คุณพูดอะไรดีนะครับคุณพูดอะไรผิดออกไปเนี่ยปั้งเลยนะฮะ
นะ โดนต่อยปาก
เขาชอบใจเลยนะ
โอ้งี้เลยนะครับผมนะฮะคุณปอครับ
เลยนะ ก็ใครเป็นแฟนคลับนะแจ่มนะครับแฟนคลับแชมป์300กะลาดเอาบอกว่าดูไลฟ์นี้มานะครับแล้วกดแชร์นะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมไม่ส่วนลดเลยบอกไม่อยากสองคนนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
50,000 บาท
เฮ้ย
ไม่บอกเราก่อนเราได้เก็บอมไว้
ก็ใครที่อะไรโทรหานะครับ
แม่ง ขึ้นอีก1,000เลยนะ
โทรหาผมนะเดี๋ยวขอโซโลเที่ยวเอง
โอเค น้าแจ่มมาอีกคำถามหนึ่งครับ
ครับ
ผมเชื่อน้าแจ่มเนี่ยน่าจะรู้จักแบบ เพื่อนๆในวงการขายรถยนต์มาเยอะ
ครับ
ครับ
นะเพราะอะไรนะถึงตัดสินใจซื้อ TNP วะ
ไม่คือจริงๆเลยคือก่อนหน้านี้ผมซื้อรถนำเข้าผม happy นะ
ครับ
คือจริงๆเป็นน้องๆ จริงๆ choice ผมมันมีเพียงแค่ว่าใครมี แค่นั้นเอง
อืม อ่า
ใครทันใจผมเหมือนตอนที่ผมซื้อพอร์ตเนี่ยผมก็อารมณ์นี้เหมือนกัน
อ่า
ก็คือเฮ้ยมีไหมมีผมเอาเลย
โดนไม่โดน
ครับ
พรุ่งนี้มีไหมมีวันนี้ปุ๊บคุยจบผมเอาเลยอันนี้ก็เหมือนกันคือเบิร์นว่าของพวกกันที่เราเคยซื้อเนี่ยเบิร์นลบทั้งหมด
อ่า
ลบทั้งหมดแล้วข้อเสนอของปอก็โอเค
โอเค
โอเคเลยข้อเสนอโอเคผมก็ happy
นะพาเขาดูรถนิดนึงได้ปะ
ครับผม
อ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆกล้อง
น้าถือเลย น้าถือเลยฮะ
น้
ไหนฮะไหนฮะ
โมนิดนึง เฮ้ยโหกดแค่นี้แม่เปิดเลย
เฮ้ย
เอาประตู
สามห้าไง 35
นี่ดูมือ นี่คือรถคันนี้ผมยังไม่เคยขึ้นเลยนะ แล้วเบาะขาวไม่กลัว
รถเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวกูไม่กล้าขึ้นพูดจริง
แม่งขาวแบบ
ดูดิ แล้วคุณนี่
รถหน้าใส่เกงยีนสีตกนะ
แล้วคุณแจมครับแล้วคุณจะไลฟ์สดกันนะฮะแต่ละคนเนี่ยคุณอาบน้ำอาบท่ากันมานะฮะคือไม่บอกกูก่อนเลยนะครับ คือผมมาจากอู่นะฮะ
<laughs>
ครับ
ดูหนังหน้าหัวอะไรผมบ้างนิดนึงแล้วไฟมันยิงก็มาหน้ากูมันแผลบๆเลยฮะไลฟ์สดด้วยแป้งก็ไม่มีให้นะฮะ
อ๋อปกตินะปะแป้งก่อนเหรอ
เฮ้ยแหมมันก็นิดนึง
อ๋อโอเคไม่ทาปากให้ปะ
นี่เยิ้มมาเลยฮะ สวย
นะพาดูฟังก์ชันมันให้กดให้เขาดูหน่อยได้ปะ
โอ้ผมจะเล่นเป็นไหมอะซื้อรถยังเล่นไม่เป็นเลยอะ
มาผมสอนให้มาทั้งสองข้อมา
กล้องไหนสอนด้วยสอนเลยดีกว่ามาเดี๋ยวต้องขับรถกลับบ้านแล้ว ไหน
ไม่เอางี้ดีกว่า
ปึ๊บ
ซื้อรถเนี่ยยังไม่เคยเห็นรถต้องบอกนะถ้านะไปดูรุ่นตัวโลนะครับตรงนี้จะเป็นลายไม้
ครับ เคยเห็นครับ
นะ นะเห็นรถคันนี้มีช่องแอร์ไหม มันเป็นช่องที่ไม่มีช่องแอร์
แล้วถ้าตัว3ธรรมดามีไหม
นี่ครับเวลาปรับนะทั้งหมด
อ่า
อยู่ในมือ
อืม
ปรับสวิง
แล้วตัวธรรมดาตัว3ธรรมดาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันอ๋อโอเค
มีใช่ครับเป็น dashboard แบบเดียวกันแต่
คือปรับแอร์ปุ๊บต้องมากดที่นี่
ใช่ทั้งหมดรถคันนี้
อ่า
หน้าจอปรับตรงนี้หมด
อ่า
นะครับรถคันนี้ดูว่า เป็นตัว Dual Motor แท้หรือเปล่าให้กดที่โลโก้ Tesla
อ่า
นะครับจะมีขึ้น VIN Number
อืม
จะบอกทุกอย่างเนี่ยกดตรงนี้จะมีรหัสทั้งหมดเลย
อืม
นะครับแล้วก็รถคันนี้ นะจะทำอะไรก็ตามเนี่ย control อยู่ที่ปุ่มขวาจะมีรูปรถ
อ่า
Tesla เปิดไป
เรา auto ปึ๊บ
ปิดไป
อ่า
กดล็อกเปิดล็อก display อยากได้แสงแบบไหนปรับแสงได้
อ่า อ่า
Driving เนี่ยอยากขับแบบสปอร์ต
อ่า
นะ ชิลอะไรอยากได้นิ่มไม่นิ่ม
อ่า
ช่วงล่างเบรกเนี่ยอยากได้เบรกลึกเบรกตื้น
อ่า อ่า
แล้วก็ holding sleep แม่งคือการหลับช่วยดูได้คันนี้มีระบบ
อืม
Auto Pilot
อ่า
Auto Pilot นี่ไม่ได้มีทุกคันนะครับเป็น
ครับ
option
อันนี้คือมีมาให้อยู่แล้ว
มีมาให้อยู่แล้ว อันนี้คือเต็ม
อ่า อืม
safety อันนี้กดปุ่มกดดับรถกดปุ่มนี้
อ่า
safety quality แล้วก็ speed limit วันก่อนที่ผมไปลองกับลัมโบอ่ะ
อ่า
ผมลืมไปดูตัวนี้เว้ย แม่งตั้งไว้
อืม
145 พอมันขึ้น
อ๋อมันก็เลยอื้อ
ถึงจุดหนึ่งแม่งเออ
ลิมก็หลี
ใช่ อันนี้นาตั้งเลยว่าอยากได้ speed limit เท่าไหร่
เราก็ไม่ต้องเปิด
ครับ เนี่ยว่าเราอยากปิดงั้นเราปิดเอาไว้
อ่าเราปิดไว้
service มีอะไรทั้งหมดจะขึ้นที่หน้าจอตัวนี้
อันนี้ยังไม่ขึ้น
ซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ
อ่า
อันนี้จะบอกเลยบางทีแต่งเหมือนperformance ดูกดหน้าจอทีเดียวรู้เรื่อง
อ่า
นะครับ Navi
เดี๋ยวพี่ใช้ไม่ได้
Option ทั้งหมดเนี่ย toy box เกมเกิม
นั่งเล่นเกมไป
อันนี้คือ โอ้นั่งเล่นเกมแม่ง เกม
ซื้อรถแถมเกมซื้อรถแถมเกม
เกิม ใช่ใช่ แล้วเดี๋ยวแบบ ผมต้องบอกเลยว่ามัน
อืม
เวอร์อะรถคันนี้แม่งเวอร์แต่เดี๋ยวนะลองเล่นแล้วช่วยรีวิวให้หน่อยแล้วกัน
อ่า อ่า แล้วแบตดูยังไงครับแบต
แบตตรงนี้ครับ
ปึ๊บ
มุมขวาครับตอนนี้ 22% ถึงบ้านแน่นอน
อ๋อ 22% อ่า อ่า
นะครับแล้วต้องบอกว่า รถคันนี้ที่มาถึงเนี่ยที่น้าเห็นเวลาเราชาร์จแบตตัวนี้นะครับปกติจริงๆแล้วไม่ต้องชาร์จแต่ว่าเวลาที่รถมาใหม่ทุกครั้งเนี่ยต้องเป็นการปรับตัวกระตุ้นไฟอย่างน้อยต้องเปิดไว้ประมาณเกือบ2
ครับ อ่า
ชั่วโมง
ไอ้นี้เหรอ
เลี้ยง เนี่ยครับเลี้ยงคือที่ผมกำลัง
นี่คือรถใหม่
ใช่ครับเฉพาะเวลา
อืม อืม
มาใหม่เท่านั้น
เพราะรถไม่ได้วิ่ง
พอเราไม่ได้วิ่งเป็นการกระตุ้นไฟ
อืม
ก่อนใช้งาน
ก็จะมีปัญหา
ไม่มีอันนี้ผมทำปรับให้นานแล้วแต่เป็นเรื่องบางคนที่ไม่เป็นไม่มีความรู้มาถึงแล้วซิ่งเลยนี่
โอเค อืม
พอแบตโวลต์ตัวนี้ตกแบตตัว main จะตกตาม
อืมอืมเพราะมันดึงไฟ
ทีนี้ ฟอแม่งจะมาฮัลโหลคุณอีกเยอะเลย
อ่า
นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ครับนะ ทั้งหมด adjust อยู่ที่ ปุ่มรถปุ่มเดียว แล้วก็ control ฝั่งซ้าย
หน้าจอ ครับ
นะครับ ก็พวงมาลัยทั้งหมดเนี่ยนะมาปรับ
อ๋อคือแตะนี่แล้วก็มานี่
ใช่เนี่ยนะลองยกเล่นเองเลย
อืม แล้วเข้าออกอ่ะ
โยกซ้ายขวาครับ
อ๋อ แล้วให้มาสอนกูใช้เป็นไหมเนี่ย
งงดิงงดิ
แล้วให้มาสอนเนี่ยทำไงเนี่ยกลับบ้านไปแบบโง่
เอ้ยไม่หรอกแหมอย่างนะเปิดอะไรทีเดียวค้นเจอหมดทุกอย่างอยู่แล้ว
ๆมีอะไร
นี่ เปิดเกะครับ
เปิดเก๊ะนี่ถ้าคนไม่รู้เนี่ย
เปิดเกะ
เปิดไม่เป็นอีก
เฮ้ยเปิดไงวะปุ่มไม่มี
อ่า
Glove Box
<laughs>
แล้วก็เครื่องเสียงพวกนี้ต้องดาวน์โหลดอันที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวนะต้อง
อ่า
register
อืม
โทรศัพท์ iPhone
อืม
นะครับ แล้วก็เวลาเซตเนี่ยมันจะมีวิธีการเซตตั้งค่าอยู่
อ่า
ซึ่งอันนี้ละเอียดอ่อนนิดนึง
ตั้งไว้กี่เครื่องได้ไหมตั้งก็เครื่องเดียว
หลักๆเครื่องเดียว
อ่า
คือไว้ control กับเรา เปิดรถปิดรถแอปพลิเคชันในแม่งสั่งผ่านมือถือได้หมดเลย
อ่า อ่า
นะครับ แล้วก็คือเหมือนเป็นกุญแจดอกอีกดอกหนึ่งเลยที่ จะได้ user password ของเราส่วนตัว
อืม
เดี๋ยวนี้ผมจะส่งให้แล้วเปลี่ยนรหัสเป็นของน้าส่วนตัว
แล้วตอนนี้ก็ยังรถติดเครื่องอะไรได้ปกติแต่ว่ายังไม่ได้ลิงก์กับมือถือ
ใช่
ประมาณวันไหน
พรุ่งนี้
โอเคครับ
ก็คอนเซ็ปต์
แล้วมีใครจะรู้ข้อมูลในมือถือเราไปมือถือไหม
ผมว่า
รถเราขับไปจอดที่ไหนจะมีใครรู้ไหม
มา อันนี้เมียนะอาจจะติดเนวี่นะ
ปึ๊บ ปึ๊บแม่งกดหยิบมือถือมาเมื่อวานไปไหนมาปึ๊บ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ถ้าเป็น
รู้หมด ไม่ซื้อแล้วเว้ย
โอเคเลิกกลับบ้าน โอเคนะมีอันไหนถามผมเพิ่มไหม
เดี๋ยวไปถามนอกรอบดีกว่าเพราะว่าเราถามอยู่ในไลฟ์สดเนี่ยมันจะทำให้ผมดูฉลาดน้อยมากครับผม
โอเค โอเค โอเคครับ
ครับผม
ในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับผม
โอ้โหอันนี้ต้องบอกนะครับว่า
ข้างทางไม่ได้นะเว้ยนะ
อะไรนะ
กินข้าวข้างทางไม่ได้นะเก้าอี้เลอะที่ถอดเลย
ก็ใช่ดิเนี่ยกูนั่งเลอะแล้วเนี่ย
สำหรับไอ้กล้องของบอมพี่สำหรับแฟนคลับ
โชว์รูมอะไรซื้อรถไม่ให้เลือกสเปค
ไม่มีให้ดูด้วยรูปยังไม่ให้ดูนะครับ
ยังไม่เห็นเลยรถเป็นยังไง
สำหรับแฟนคลับ TNP Car นะครับต้องบอกว่าวันนี้กล้องพามารีวิวดูนิดนึงนี่ครับ เจมคันนี้นะครับคือ Tesla Performance สีเทาต้องบอกสีนี้สำหรับผมคือคันแรกของประเทศไทยเรายังไม่เคยนำเข้ามาก่อนและผมยังไม่เคยเห็นสีนี้มาก่อนในประเทศนี้ผมไม่รู้ว่ามีสีนี้ไหมแต่ใครยังไม่เคยเห็นพี่ก้องพาดูรอบหนึ่งครับ นี่นะครับแล้วก็ถ้าการซื้อ Tesla แบบถูกต้อง จะต้องมีสายเส้นนี้ให้ด้วยนะครับเส้นนี้เรียก Portable เอาไว้ชาร์จตามห้างนะครับหรือว่าเป็นชาร์จแบบเร็วแต่ถ้าสมมุติเราเดินทาง ก็จะมีสายนี้เป็นอีกหนึ่งเส้น พกเดินทางได้ทั่วไทยเพราะฉะนั้นใครบอกว่าเดินทางไปไหนแล้วไม่มีที่เติมไฟไม่ต้องห่วงครับมีเส้นนี้แต่ก็บอกศูนย์นะครับไปอย่าศูนย์เลยชาร์จเต็มใช้เวลาถึงประมาณ18ชั่วโมงแต่ว่าถ้าใช้ Portable นะครับตัวนี้ชาร์จได้เต็มที่เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่4ชั่วโมง4ชั่วโมงชาร์จเต็มเนี่ยวิ่งได้ถึง400กว่าโลเลยแล้วก็ประมาณกรุงเทพลำปางแล้วกันสบายๆ นี่ครับขออนุญาตครับส่งมอบกุญแจรถครับ รถไม่ดูมาถึงเอาเลยนี่ครับกุญแจรถครับ
ไอเนี้ยครับถ้าหายเท่าไหร่ครับ
ยังไม่เคยสั่งมา <laughs> สั่งให้ได้
นะคนแรกเลยเดี๋ยวสั่งหายเลย
คือสั่งสำรองได้ไหม
อยากรู้อยากรู้
ได้ครับ
คือแม่งหายแน่เว้ย
โอเค
เนี่ย ลำพังนะฮะไอพวงมาลัยรถยนต์
แกะ
มันมีมากี่ดอกพี่
ฮะ
มันมีมากี่ดอก
มี
อีกแค่อันเดียวก่อนครับ
มีอันเดียวก่อน
อีกสำรองยังไม่มาครับ
กำลังไม่มาครับแต่มีแน่นอนครับ
นะฮะ
ประเดิมเลยครับกุญแจครับส่งมอบครับใหม่ๆจริงๆครับ
แล้วดูกุญแจครับ นะฮะระดับคนอย่างผมเนี่ยนะครับ กุญแจดอกเข้าบ้านเนี่ยกูยังหาทั้งวันเลยฮะ
<laughs>
และอันเนี้ยอีกการ์ดเขาเด็ก คีย์การ์ดเนี่ยยังไม่ใช้ใช้ซุกไว้ ฝากรอพออย่างเดียวโทรไปฝากใจพี่ด้วย แค่นี้เอง โอ้โหตายแล้ว
ก็สำหรับนะครับน้องๆที่เข้ามานะครับเพชรพัชระนะครับขับแล้วชอบมากต้องโดนสิ่งที่ทีมมาซื้อทีละ4 คันเห็นไหมแจมซื้อบอกขอซื้อตาม
อุ้ยแม่
ทีมผมเนี่ยแม่งซื้อจริง
ใช่เหรอ
จริงเนี่ยไอ้น้องคนนี้เพชรพัชระเนี่ยแม่งบอกว่าขับแล้วชอบมากไปตกลงมาพี่4 คันเท่าไหร่
โคตรโหด
มึงซื้อรถไม่ซื้อผักนะเว้ย
ก็ขับแล้วมันนะบอกแล้วบอก
โอเคครับแฟนคลับ TNP ครับขอบคุณครับ พบกันใหม่ครับตอนหน้าครับสวัสดีครับ ไอ้เหี้ยคนดู1,600น้าสุดว่ะ นี่เยอะมากพี่แชมป์
โอ้เขาสุดอยู่แล้ว
ทำไมเยอะขนาด